ต่อไปนะครับก็คือการเมื่อเรากำหนดผู้ดำเนินการแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าให้เราสร้างใบสั่งนะครับ โดยสร้างใบสั่งเนี่ยต้องมีข้อมูลใน เอ ดี เอส นะครับ แสดงว่าเนี้ยมีข้อมูล เอ ดี เอส สามเครื่องนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าเราจะสร้างใบสั่งผ่านระบบ BISME นะครับ เพื่อให้ไปสร้างใบสั่งในระบบ SAP ได้เลยนะครับอลองกดเข้าไปนะครับ กดมานะครับ เราจะเห็นข้อมูลนะครับสามเครื่องก็ ติ๊กออเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะกดสร้างใบสั่งนะครับ ให้กับงานที่เลือกนะครับ นี้นะครับมันก็จะเด้งมานะครับ เหมือนเตือนอีกรอบนะครับว่า ยืนยันสั่งเข้าคิวสร้างใบสั่งให้กับจำนวนงานสามงานใช่หรือไม่นะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่ามันถูกต้องนะครับ ก็กดสร้างใบสั่งได้เลยนะครับ
เนี่ยตรงเลขสามเนี่ยนะครับ แสดงว่าอยู่ในคิวแล้วนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเลขสามหายไปเนี่ยนะครับ หมายความว่ามันจะเอาข้อมูลเนี้ยวนเข้าไปใน SAP แล้วนะครับ แล้ว SAP มันจะ gen ใบสั่งออกมานะครับ ถ้าเป็นไทม์ไลน์ครับ ก็คือเรา BISME ได้ส่งข้อใบสั่งพวกนี้ไปกองไว้ใน ดี ซี อาร์ ใน เอฟ ที พี ของ SAP แล้วนะครับ ตัว SAP เองเนี่ย ผมตั้งเวลาไว้ทุกเที่ยงคืน มันจะ gen ใบสั่งตามที่ BISME ส่งนะครับ อันนี้ผม force ให้เขาสร้างก่อนนะเนี่ยกระบวนการนี้มันจะเกิดขึ้นเองครับ ทุกเที่ยงคืนนะครับ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ มีห้าใบนะครับ อันนี้ถูกสร้างแล้วนะครับ อีกสักพักนึง BISME มันจะรับรู้ตรงนี้แล้วมันจะเกี่ยวเลขใบสั่งเนี้ยครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ผมเคยไป demo กับคุณตั้มที่โคกขามาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงนี้เป็นเลขใบสั่งนะครับ ก็แต่ขออธิบายนิดนึงว่า BISME เนี่ยมีหน้าที่สร้างใบสั่งให้อย่างเดียวเนาะ ไม่สามารถ manage ใบสั่งได้นะครับ อนาคตอาจจะทำได้ แต่ตอนนี้คืออำนวยความสะดวกแค่สร้างใบสั่ง ถ้าจะมาจัดการใบสั่งเราก็ต้องเข้ามาที่ตัวนี้อยู่ดีนะครับ ในตัวระบบ SAP อยู่ดีนะครับ อนาคตนะครับ แต่ว่ามันก็ประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะครับ อย่างเช่น อ่า เนี่ยใบสั่งที่สร้างมานะครับ เราใช้ ไอ ดี สามเก้า ดูนะครับ อ่า เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แซด พี เอ็ม สี่ นะครับ กองแค่นี้ แล้วก็กองวันที่เราถูกต้องนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ อันนี้ไม่ อ่า ผมสมมติผมกองไปไกลๆเลย ผมไม่มั่นใจว่าใบสั่งมันออกมาเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ง่ายๆเลยครับ จริงๆกิจกรรมย่อยเนี่ยจะย่อยอีกก็ได้อะเป็น แซด ดี หนึ่ง นะครับ เนี่ยจริงๆตอนนี้เราสร้างขึ้นไปแล้วนะครับ แซด ดี หนึ่ง เนี่ยอยู่ในระบบ SAP เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปคุยกับ Partner มาแล้ว สร้างไปแล้วนะครับ แซด ดี หนึ่ง แซด ดี สอง แซด ดี สาม เนี่ยโผล่มาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ใบสั่งเราคือ แซด ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของ BISME เลยคือตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมก็จะทำคู่มือในการ search ใบสั่งของ BISME ให้ด้วยเนาะ คือตรงนี้ครับมันจะขึ้นด้วย บี เอ็ม เสมอนะครับ ใบสั่งเนี่ย แล้วตามด้วยเลข พี เอ ครับ ตามด้วย business area แล้วตามด้วยปีครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า general ของเราเนี่ย อันนี้ผมไม่กำหนดเขตด้วยซ้ำเนาะ ผมกำหนดแค่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเนี่ยครับ ขึ้นมาเลย บี เอ็ม แก๊ง บี เอ็ม ทั้งหลายนะครับ เนี่ยทั้งหมด แล้วก็ใบสั่งที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ห้าหกใบเนี่ย มันจะมากองอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดในใบสั่งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะตามที่เรากรอกเลยนะครับ ผู้ปฏิบัติงานนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็น worker นะ แล้วก็เป็น worker ที่ไม่มีรหัสนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับ ก็ตามศูนย์งานที่เราใส่เข้าไปเลยนะครับ ส่วน plant แล้วก็ planner group เนี่ย BISME fix ให้อยู่แล้วนะครับ ตามพื้นที่ของเรา เนี่ยนะครับ เขียนใบสั่งออกมาให้ พร้อมปฏิบัติงานได้ครับ ในการเริ่มต้นนะครับ ก็เอาเลขใบสั่งนี้ไปใช้งานได้ครับ ประมาณนี้สะดวกไหมครับ นี่คำอธิบายเนี่ยครับ จริงๆ ถ้าจะ search รายละเอียดเนี่ย บี เอ็ม นะครับ ตามด้วย พี เอ number นะครับ ตามด้วย business area แล้วก็ตามด้วยปีครับ ง่ายๆครับ ในแซฟก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันสร้างใบสั่งแล้วเนี่ย ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นมาเป็นเลขใบสั่งครับ ถ้าสร้างสำเร็จนะครับ แต่ถ้าสร้างไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวให้แจ้ง ให้แจ้งมาที่กมป.ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้ว่าสร้างไม่สำเร็จเพราะอะไร แล้วก็กระบวนการสร้างใบสั่งสั่งไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้ทางผู้พัฒนาก็ยังพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ จริงๆอ่ะวิธีการก็คือเดี๋ยวการสร้างใบสั่งไม่สำเร็จนะครับ มันจะมีอีกช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ บอกว่าสร้างใบสั่งไม่สำเร็จนะครับ สร้างใบสั่งไม่สำเร็จในเหตุผลมันมีได้หลายเหตุผลนะครับ เราก็จะให้ท่านเลือกว่าท่านจะยังสร้างใบสั่งอีกไหม ถ้าจะยังยืนยันจะสร้างก็กดสร้างซ้ำไปนะครับ แต่มันก็จะไม่สำเร็จอยู่ดี เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุผล เช่นที่ผมเคยลองไม่สำเร็จนะครับ เช่นไปสร้างใบสั่งกับหม้อแปลงที่ติด delete flag แล้วหนึ่งเหตุผลเคยลองนะครับ ศูนย์งานตรงนี้เลือกผิดครับ ศูนย์งานหลักเลือกผิด ไปเลือกศูนย์งานหลักที่ไม่มีตัวตนแล้วก็เลือกผิด สามก็คือไปเลือก พี เอ หม้อแปลงที่ติดสถานะเอโต้ก็จะมีปัญหานะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ มันจะไม่ มันจะไม่สำเร็จนะครับ มันจะขึ้นมาว่า error นะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตจะมีโฟตรงนี้ แต่ปัจจุบันนะครับ ถ้าไม่สำเร็จนะครับ มันจะงงๆหน่อย คือ คือกระบวนการการวางแผนนะครับ มันจะ มันจะเสร็จเท่านี้เนาะ ก็คือเรา ถ้าเราวางแผนอยู่นะครับ มันก็จะเสร็จที่กระบวน สิ้นสุดที่กระบวนการนี้ครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย เราอยากจะปฏิบัติงานนะครับ เราถึงจะสั่งเริ่มงานนะครับ
สั่งเริ่มงานนะครับ กดเข้าไปเลยครับผมเลือกบริษัท BISME นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มงานแค่เฉพาะบริษัท BISME นะครับ กดสามเครื่องนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับ จะมีคำสั่งว่าสั่งเริ่มงานให้กับงานที่เลือกนะครับ ก็จะมีให้ยืนยันนะครับ ว่าสั่งเริ่มงานใช่หรือไม่นะครับ กดสั่งเริ่มงานได้เลยครับ กดปิดนะครับ สามงานนะครับ ก็จะมารออยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดสั่งเริ่มงานมาแล้วนะครับสามเครื่องให้เราไปดูที่แท็บตรงนี้นะครับ แท็บปฏิบัติงานนะครับ เป็นแท็บที่สี่นะครับ ด้านซ้ายมือกดเข้าไปนะครับ